สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม GTA Vice City นะฮะ มันมีอันนี้ Vice City เวอร์ชั่น 1.0 กับเวอร์ชั่น 1.0.3 นะฮะ อันนี้มัน 400K บวก อันนี้มันเท่าไหร่ 1,000K บวกฮะ อันนี้เล่นได้ดีกว่านะฮะ เพราะอันนี้มันมีเฮลิคอปเตอร์ ของผมน่าจะไม่มีนะครับ เพราะต้องรอมันโหลดอีกเยอะเลยอะใครมีโปรแกรมถ่ายวิดีโอแบบชัดๆแบบไม่ต้องรูทมั่งฮะ ไม่ใช่โปรแกรมไอ้ที่มันเป็นตัว M นะฮะ ผมใช้ไม่ได้ ผมโหลดรุ่น2 Samsung มาแล้วมันใช้ไม่ได้ แนะนำโปรแกรมดีๆด้วยนะฮะ ของเครื่องผมมันรูทแล้วมันยังไงไม่รู้ฮะ ใครรู้ก็บอกมาหน่อยครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเกม GTA Vice City GTA San 0.6 พันบวก กดผิด
ใช่ผมเจอบ้านแล้วเขาทิ้งที่อยู่ไว้ในข้อความเสียงเผื่อใครอยากส่งต่อบริโต้ใช่ผมจะพาเขากลับมา ผู้จัดการสถานี เฮ้ยนี่ผมอยากให้คุณกลับไปทำงานที่เดิม ผมจะออกไปจากที่นี่แล้วก็คุณจะกลับไปที่สถานีอย่างนั้นเหรอผมมาพรุ่งนี้ผมจะไปบอกอำนาจแต่ว่าในตอนนี้ผมต้องการสเต็กแบบ กาฟิลความคิดนายสุดยอดเลยความคิดมักจะบันเจิดเวลาที่ฉันเป็นคนคิดงั้นมาฉลองกันเถอะฉันจะทำของโปรดให้นายกินเองนะ คุณอาร์บัคเคิลขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาสร้างปัญหาให้กับคุณไม่เป็นไรนะครับคุณผู้จัดการสถานีครับ
แล้วทีนี้
อยากทานข้าวเย็นกับเราไหมครับก็ได้
ผมยินดีที่จะแนะนำ Minecraft PE 0.11 หาเราได้ในโมโบกินี่อันหนึ่งฮะที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบ